ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
ได้ค่ะเดี๋ยวก็จะเป็นทางด้านนี้ค่ะ
ที่หน้ากาก ที่แมคโครนะคะอยากจะถามว่าจากคุณมานิตนะคะในส่วนนี้เนี่ยอยากถามว่า ทางแมคโครนี่ขายยังไงคะ
อันนี้นะคะจะ
ชิ้นละเท่าไหร่
หนึ่งกล่องนะคะจะมีจำนวน50ชิ้นนะคะซึ่งในราคาที่99 บาทเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราเลยมีความจำเป็นจะต้องจำกัดนะคะก็คือลูกค้าหนึ่งท่านนะคะเราจะขายได้ที่จำนวน1กล่องเท่านั้นนะคะเพื่อเป็นการกระจายสินค้าให้กับ
ค่ะ
ลูกค้าท่านอื่นๆนะเหมือนลูกค้าทั่วไปเองก็เริ่มตระหนักที่จะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามรันเพื่อไม่ให้มีการขาดช่วงของสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ
ก็มันเป็นการกระจายสินค้า
ตามความจริง
แต่เราก็จะพยายามเหมือนอย่างรุ่น ราคา99 บาทอะค่ะก็ตกชิ้นละ9 บาทเองเรียกว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีหน้ากากของเด็กด้วย
เนาะ หน้ากากของเด็กก็มีค่ะก็จะเป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีไซส์ที่มาตรฐานสำหรับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เราจะดำเนินการเอาสิ่งนี้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นไม่ต้องกักตุนสินค้าเนาะอยากให้กระจายไปให้ได้มีทุกคนได้มีโอกาสดูแลสุขภาพได้อย่างทั่วถึงทั่วกัน
คะลงมาที่พรพิมลเภสัช
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ลงมา ดูขอความร่วมมือนะคะว่าในขายให้ในราคาอยู่ในไม่เกิน2.50
ได้ค่ะ
บาท
ค่ะ
ก็เลยอยากเรียนถามว่าตรงนี้เนี่ยขายที่ร้านขายในราคาเท่าไหร่คะ
115 บาทค่ะติดราคาตรงตามที่กำหนดเลยนะคะสามารถตัดสินใจซื้อได้ตัวอย่างมีสามชั้นครบถ้วนค่ะ
115 ติดราคาด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นสามชั้นนะคะ
สามชั้นแล้วมีตัวกรองใช่ค่ะ
ค่ะ
ติดราคาชัดเจน
ค่ะตอนนี้สินค้ายังไม่ขาดนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ ยังไม่ขาดค่ะ
ค่ะยังพอจำหน่าย
ก็จะมีรองรับตาม ความเหมาะสมเผื่อค่ะได้ค่ะ
นะคะที่ให้ความร่วมมือดีนะคะ
ค่ะ โอเค
ขอบคุณมากอันนี้ในส่วนนี้เนี่ยก็มีผู้มาซื้อเข้ามาซื้อได้ตลอดเวลานะ
ได้ค่ะ ค่ะขายตามราคาที่กำหนดเป๊ะเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จริงๆถูกกว่าด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะถูกกว่าแบบคือถูกสุดเท่าที่จะทำได้เพียงพอเท่าที่จะช่วยดูแลกันเนาะ
พอนะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ Mutation นะคะ
ค่ะ
เนี่ย BE
BFE
DFE นะคะ 95%เนาะ
ถือว่าได้
ต้องหาเลือกซื้อกันนิดนึง
น้องเป็นเภสัชกรด้วยค่ะ
ใช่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 ค่ะเพราะว่าบางอย่างมันไม่ได้ระบุช่วงตรงนี้เนาะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ดีนะคะได้ให้ความรู้นะคะให้คำแนะนำกับผู้ซื้อด้วยนะคะแล้วถ้าขายเกินราคาก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จำคุก5 ปีนะคะและไม่เกิน
<laughs> โอเคโอเค
100,000 บาท
ค่ะค่ะเข้าใจตรงกัน
นะคะ กักตุนก็ไม่ได้นะคะก็คือในช่วงนี้ต้อง
เออใช่ใช่ เดี๋ยวมันเสียเนาะ